จงพ้นทุกข์สุขโคอโหสิ ไปจุติตามชาติปรารถนา ที่เซิงไซไผ่โพ ตะโกนา ฉันขอลาแล้วเจ้าค่ะ หม่อมตะโก ถึงแก่งอมหอมกลิ่นก็กินฝาด แต่ข้าวขาดคิดรัก เสียอากโค ทั้งพิกุลฉุนกินจงพินโย เสียดายโออางคนางจะห่างไกล ออกเดินทุ่งมุ่งหมายพอบ่ายคล้อย ได้ตามรอยแลกมา ย่าสวัย จนจวนคำย่ำเย็น เห็นไรไร สังเกตไม้หมายทางมากลางคืน ต้องบุกลกวกลง ลุยพงแฝก อุตส่าห์แหวกแคมคา สู่ฝ่าฝืน มาตามรายหมายจะรู้อายุยืน ผ้าห่มผืนหนึ่งไม่ติดอนิจจัง เจ้าหนูกันนั้นว่าเคราะห์เสียเพาะหอม มันทิ้งหม่อมเสียทีเดียวเดินเลี้ยวหลัง จะรีบไปให้ถึงเรือเหลือกำลัง ครั้นหยุดยังนั่งหนาวใจจำใครครา จนรุ่งรางทางเฟื่อนไม่เหมือนเก่า ต้องเดินเดาดันดัด จนขัดขา จนเที่ยงจึงถึงเรือเหลือระอา อายตามาตาแก้วที่แจวเรือ เขาหัวเราะเยาะว่าสาธุสะ เครื่องอัฐะที่เอาไป ช่างไม่เรือ พอมืดมนฝนคลุม คลุมคลุมเครือ ให้กลับเรือรีบล่องออกท้องคุ้ง จะเลยตรงบงไปวัดก็ขัดข้อง ไม่มีของขบฉันจังหันหุง ไปพึ่งบุญคุณพญารักษากรุง ท่านบำรุงรักพระไม่ละเมิน ทั้งเพลเช้าข้าวหวานสำราญรื่น ต่างชุ่มชื่นชวนกันสรรเสริญ ท่านสูงศักดิ์รักใคร ให้จำเริญ อายุเกินกับกันพุทธันดร ให้คลองกรุงฟุ้งเฟื่องเปลืองปรากฏ เกียรติยศอยู่ตลอดอย่าทอดทอน ท่านอารีมีใจ อะไรวร ถึงจากจรใจจิต ยังคิดคุณ มาทีไรได้นิมนต์จะปฏิบัติ สารพัดเพื่อช่วยช่วยเกื้อหนุน ต่างชื่นช่วยอวยกุศล ผลระบุญ สนองคุณพระยารักษากรุง เมื่อกราบคาราเคลื่อนออกเรือนล่อง เห็นหน้าน้องน้ำหุ่นนั่งชุนทุง ทั้งผัดผ้าทาคามินส่งกลิ่นฟุ้ง รู้บำรุงรูปงามอารามเรือง ที่แพรายหลายนางสำอางโฉม งามประโลมแลปังอลังเลืองขมิ้นเอ๋ยเคยใช้แต่ในเมือง มาฟุ้งเฟืองฝ่ายเหนือทั้งเรือแพ พวกโพงพางนางแม่ค้าขายปลาเต่า จับเขม่ามิได้เหลือชั้นเรือแห จะล่องรับกับไกลอะไรแล มาถึงแพเสียงนกแก้วเจ้าเจรจา เจ้าของข่าวสาวซ้อนชะอ่อนพรอด แวะก็จอดแพนี้ก่อนพี่จ้า น่ารับขวัญฉันนี่ร้องว่าน้องรา ก็เลยว่าสาวกอดชอดชอดไป โอ้นกเอ๋ยเคยบ้างหรืออย่างพอด โอ้นกเอ๋ยเคยบ้างหรืออย่างพอด นางสาวสาวเขาจะกอดให้ที่ไหน แต่น้องมีพี่ป้าที่อะไร ท่านยังไม่ช่วยกอดแกล้งทอดทิ้ง นึกก็พลอยน้อยใจถึงไม่กอด หนาวก็ทอดเตาไว้ก่อไฟพิง ไม่เรียกเป็นเช่นนกแก้วแล้วจริงๆ จะสู้นิ่งหนาวทนอยู่คนเดียว ได้เด็ดรักหักใจมาในน้ำ ถึงพบลำสาวแลไม่แลเรียว ประหลาดเหลือเรือวิ่งจริงๆเจียว มาคืนเดียวก็ได้หยุด ถึงอยุธยา จึงจดหมายลายเรื่องที่เครื่องเข็น ไปเที่ยวเล่นรายแทงแสวงหา เห็นสิ่งไรในจังหวัด รัฐยา ได้จดมาเหมือนหนึ่งมีแผนที่ไว้ ไม่อ่อนหวานขานเพาะสนอโสด ด้วยอายโอดมิได้อ้างถึงนางไหน มันเขามีที่จากฝากอะไร ได้ร่ำไรเรื่องหญิงจึงพริ้งเพราะ นี่กล่าวแกล้งแต่งเล่นเพราะเป็นไม้ เหมือนเล่ขายคอนเรือมะเขือเปราะ คิดคะนึงถึงตัวหน้าหัวเราะ เกือบทะเลาะหน้าแว่นแสนเสียดาย สุดาใดใจจืดพังพืชมาก อย่ากระดากดับเดือดให้เหือดหาย ที่เอ็นดูอยู่ก็อยากจะฝากกาย อย่าหมิ่นชายเชิงตรึก ให้เลิกซึ้ง เหมือนภุมรินบินหาที่สาโรจน์ ถึงลอยโยดแย้มกลิ่นคงบินถึง แต่ดอกไม้ไทยเท้าในดาวดึงส์ ไม่พ้นพึ่งพวกหมู่แมงผู้ชม เช่นกระต่ายกายสิทธิ์นั้นผิดเพื่อน ขึ้นแต้มเดือนได้จนชิด สนิทสนม เสน่หาอะไร ในนิยม จะใครชมเช่นกระต่ายไม่วายตรอม แต่เกงเหมือนเดือนแรมไม่แจ่มแจ้ง สุดจะแฝงฝากเงา เฝ้าสนอม ขอเดชะจะได้พึ่งให้ถึงจอม ขอให้น้อมโน้มสวาทอย่าคลาดคลา ไม่เคลื่อนคลายนายแนงจะแฝงเฝ้า ให้เหมือนเงาตามติด คณิษฐา ทุกค่ำคืนชื่นชุ่มภูมิภากา มิได้แก้วแววตาอนาทร มณฑาทิพย์กลีบบานตากรานกิน ภูมิลินหรือจะร้างห่างเกสร จงทราบความตามใจ อะไรวร เดชะกลอนกล่าวปอบให้ตอบคำ จะคอยฟังดังหนึ่งคอยสวาท แม้นเหมือนมาดหมายจะชิมให้อิ่มน้ำ ถ้าครั้งนี้มิได้เยือนยังเอื้อนอำ จะต้องคร่ำคร่าเปล่าแล้วเราเอ๋ย